ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดถูกใจกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะนิยายวายจากนามปากกาหมูเฉื่อยเรื่องกอดนายด้วยใจรักตอนที่ 24 ใจจะขาด ในเช้าวันจันทร์เตวิทยังคงลุกขึ้นมาทำหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดีแต่ที่ดูผิดแปลกไปคือรอยยิ้มที่มักปรากฏอยู่บนใบหน้าได้หายไป พลอยที่เคยอยู่ในกลุ่มก็แยกตัวไปกับเพื่อนผู้หญิงอีก 2-3 คน เกิดอะไรขึ้นระหว่างมึงกับพลอยวะไอ้เตเมฆถามอย่างไม่ค่อยพอใจ เปล่าเตวิทตอบพลางหยิบหูฟังบลูทูธใส่เข้าไปในหูเพราะไม่อยากฟังอะไรขยับตัวเอนนอนให้ถนัดแล้วหลับตาทำให้เมฆรู้สึกหัวเสียไม่น้อย จะไม่มีได้ยังไงไอ้นี่ควันนั้นมึงกับพลอยไปส่งมันแล้วมันเกิดอะไรขึ้นวะ กูจะไปรู้ได้ไงกูลากมันขึ้นห้องและก็ไปส่งพลอยกลับบ้าน พลอยโทรมาร้องไห้กับกูเมฆเอ่ยพลางดึงหูฟังของเตวิทออกมึงลุกมาคุยกับกูก่อน เตวิทลืมตาและขยับตัวนั่งฟังอย่างตั้งใจ มึงเล่ามาทำไมพลอยโทรไปร้องไห้กับกูพวกมึงทะเลาะอะไรกัน มึงแน่ใจนะว่ามึงจะฟังกูในเมื่อมึงได้ยินจากพลอยแล้วมึงก็ฟังฟังไปเหอะกูจะกลายเป็นผู้ร้ายในสายตาใครก็ช่างแม่งและกูจะบอกมึงไว้นะไอ้เมฆถ้ามึงชอบพลอยมึงก็จีบไม่ใช่ปล่อยให้พลอยลองใจมึงไปวันๆจนความรู้สึกพลอยมันผิดเพี้ยนเอ็นเอียงมาทางกูกูพูดกับพลอยชัดแล้วอยู่ที่มึงจะทำให้พลอยกลับมาชอบมึงได้เหมือนเดิมหรือเปล่า มึงพูดเชี่ยอะไรไอ้เต เตวิทเลิกใส่ใจขยับตัวลงนอนต่อทัชชาวิ่งเข้าวิ่งออกห้องพักอาจารย์เพื่อขอทำงานแลกกับการลาหยุด1 สัปดาห์ตลอดทั้งเช้าเหตุผลที่ทัชชาบอกกับอาจารย์ทำให้อาจารย์บางท่านนึกเอ็นดูแต่บางท่านกลับเห็นว่าทัชชาไม่มีความอดทน มึงไปบอกอาจารย์ว่าอะไรวะปอกระซิบถามเพราะเรื่องนี้มีแค่ปอกับทัชชาเท่านั้นที่รู้ กูบอกว่ากูคิดถึงพ่อกับแม่กูไม่เคยห่างจากบ้านกูอยากกลับไปกอดแม่ให้หายคิดถึง เชี่ยแบบนี้ก็ได้เหรอวะหรือมึงจะให้กูบอกว่าผมถูกถอนมั่นครับแบบนี้เหรอวะ กูเห็นมึงยิ้มได้กูดีใจนะมึงตอนแรกกูนึกว่ามึงจะฟูมฟายกว่านี้ ถึงจะเจ็บปวดแต่แค่กูรู้ว่าพี่เตรักกูแค่นั้นกูก็ยิ้มออก1 สัปดาห์นี้ฝากด้วยนะหวังว่ากูจะได้กลับมาเรียนกับพวกมึงอีก ไม่เปลี่ยนแผนสักหน่อยเหรอว่าพ้นสัปดาห์ไปแล้วมึงก็กลับมาเรียนเหมือนเดิม ไม่อะมึงถ้ากูอยู่ทั้งกูทั้งพี่เตไม่มีใครตัดใจไปเจอคนใหม่ได้หรอก งั้นกูก็ต้องลุ้นเอาสินะแล้วกูจะไปหาเพื่อนน่ารักแบบมึงได้ที่ไหนอีกวะ พวกมึงกระซิบอะไรกันซินถามพร้อมกับม้วนหนังสือตบลงบนโต๊ะ ทัชวันนี้กูเห็นมึงผลุบผลุบโผล่โผล่ทั้งวันมึงไปไหนมาเหรอแล้วนี่คืออะไรข้าวยื่นมือเปิดสตอรี่ของซิกให้ทุกคนดูกูเห็นยังหึงเลยแล้วไอ้พี่เตไม่หึงเหรอวะ มึงเป็นเพื่อนมันมึงจะไปหึงอะไรมันเลอะเทอะใหญ่ละมึงซินคว้ามือถือจากข้าวแล้วปิดหน้าจอลง คือทัชมึงเป็นเพื่อนที่แสนดีมึงอย่าทิ้งกูไปมีเพื่อนใหม่นะ ทัชชากับปอมองหน้ากันอย่างเข้าใจนี่แหละข้าวเพื่อนที่ชอบงอแงของจริงในกลุ่มและคนที่ทำให้มันเลิกเพี้ยนได้ก็คือไอ้ซิน มึงจะงอแงเพื่อนี่ขนมแดกไปไอ้ซินมึงไม่อ่อนโยนเลยนะแต่กูรู้ว่ามึงใจดี ซินหยิบขนมยัดเข้าปากข้าวให้ข้าวหุบปากเพราะกลัวจะหลุดเขินออกมาทำเอาทัชชากับปอหลุดขำ กูคงคิดถึงพวกมึงน่าดูมึงพูดอย่างกับมึงจะไปอยู่ที่อื่นนั่นแหละซินมองหน้าทัชชาอย่างสงสัย กูเหรอกูก็จะย้ายจากหอไปอยู่บ้านคงไม่ได้รวมตัวตอนเย็นเหมือนแต่ก่อนไง อ้อแล้วไปกูนึกว่ามึงจะไปอเมริกาเห็นวิ่งเข้าวิ่งออกห้องพักอาจารย์ ทำไมคนที่กูอยากให้เขาเห็นแม่งไม่เห็นวะทัชชาพูดอ้อมแอมในลำคอปอจึงตบเข้าที่ไหล่เบาๆเมื่อเห็นว่าใกล้หมดเวลาพักกลางวันทัชชาก็บอกลาเพื่อนพวกมึงกูกลับก่อนนะไอ้ข้าวกูไม่อยู่มึงอย่างงอแงนะไอ้ซินกูฝากดูมันด้วยส่วนมึงไอ้ปอกูฝากด้วยนะ แล้วทัชชาก็เดินไปโดยไม่หันมามองเพื่อนอีกไอ้หาพูดอย่างกับจะไม่กลับมาซินตะโกนตามหลังเพื่อนไปทัชชาจึงโบกมือให้โดยไม่หันกลับมา ใช่ว่าเข้มแข็งทุกเรื่องทัชชาก็คือทัชชาที่แบกทุกอย่างไว้กับตัวเองเห็นมีครั้งนี้นี่แหละที่เขาเป็นภาระให้ปอช่วยสานฝันหวังว่าเขาจะได้กลับมาอย่างสบายใจหัวใจหนักอึ้งไม่ได้ปล่อยวางได้เลยเริ่มสั่นน้อยๆเมื่อการเดินทางเริ่มต้นอีกครั้งตอนมาครั้งแรกเขาไม่อยากมาแค่ไหนตอนนี้เขาก็ไม่อยากกลับแค่นั้นแต่มันคือสิ่งเดียวที่ทำให้เขาสบายใจ เตวิทนั่งอยู่มุมสุดในห้องสมุดของคณะอักษรศาสตร์หวังว่าจะได้เห็นเสี้ยวหน้าของทัชชาแต่เขาคาดผิดวันนี้ทัชชาไม่ได้มาห้องสมุดแม้กระทั่งเพื่อนของทัชชาก็ไม่มีสักคนจะมีเพียงแค่ซิกเพื่อนใหม่ของทัชชารุ่นน้องคณะเดียวกับเขาเตวิทขมวดคิ้วมุ่นเมื่อซิกก้าวเข้ามาหา ผมมีเรื่องอยากคุยกับพี่ครับเตวิทจึงลุกขึ้นเดินออกจากห้องสมุดซิกก็เดินตามไปติดๆมึงมีอะไรก็ว่ามาน้ำเสียงเรียบไม่หลงเหลือความโกรธทำให้ซิกมีความกล้ามากขึ้น ผมจะบอกว่าผมไม่ได้คิดกับไอ้ทัชแบบนั้นนะครับ เรื่องนี้ช่างแม่งเหอะกูเชื่อทัชถ้าทัชบอกไม่มีอะไรกูก็เชื่อไม่มีอะไร ครับถ้าผมจะเป็นเพื่อนกับทัชแบบที่ไอ้ปอเป็นจะได้ไหมครับ เรื่องของมึงเสร็จธุระแล้วใช่ไหมงั้นกูไปนะเตวิทเดินจากไปแต่เสียงตะโกนของซิกทำให้หัวใจเตวิทกระตุกวูบ ผมคิดว่าไอ้ทัชมันกำลังจะทำอะไรบางอย่างผมเห็นมันเข้าออกห้องพักอาจารย์เมื่อเช้านี้ เด็กปีหนึ่งจะเข้าไปทำอะไรที่ห้องพักอาจารย์ได้ถ้าไม่โดนเรียกไปตำหนิหรือชมเชยก็คงลาป่วยเตวิทรีบสาวเท้าตรงไปยังห้องเรียนของทัชชาเห็นแต่เพื่อนคนอื่นนั่งอยู่ ไอ้ข้าวทัชอยู่ไหนไอ้ซิกมันบอกว่าเห็นทัชไปห้องพักครูทัชไปทำไม ไปห้องพักครูอันนี้ผมไม่รู้แต่ถ้าถามว่าอยู่ไหนมันบอกว่าง่วงอยากกลับไปนอน ไม่ได้ป่วยใช่ไหมก็ไม่นะพี่ไม่ได้พักอยู่กับมันเหรอ เตวิทถอนหายใจอย่างโล่งอกที่ทัชชาไม่ได้ป่วยจึงเดินกลับและสวนกับปอที่กลับมาจากห้องน้ำ เดี๋ยวดิพี่แน่ใจจริงๆเหรอว่าจะถอนมั่นเตวิทหยุดเดินและยืนนิ่งถ้ามันหายไปตลอดกาลถ้าพี่มองหามันแล้วหาไม่เจอตอนนั้นพี่จะทำยังไง เตวิทไม่ตอบคำถามและเดินจากไปหาไม่เจออย่างนั้นเหรอความเสียวแล่นเข้ากลางอกเหมือนตกจากที่สูงจนแทบทรุดตัวลงนั่งเตวิทลากตัวเองกลับมาที่รถเขาสตาร์ทรถและนั่งกลั้นความเจ็บปวดเอาไว้หายไปตลอดกาลอย่างนั้นเหรอหมายความว่าอะไร เสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้นเตวิทกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบากก่อนจะรับสาย ว่าไงมึงบ่ายยกคลาสพวกกูจะแยกย้ายกันกลับแล้วมึงจะกลับบ้านหรือกลับไปที่หอน้องวะ ไอ้เตฮันโหลกูจะเสียงกลั้นสะอื้นลอดตามสายทำให้นิกเงี่ยหูฟังเมื่อแน่ใจแล้วว่าเป็นเสียงของเพื่อนจึงเอ่ยด้วยความเป็นห่วง ไอ้เตมึงเป็นอะไรอยู่ไหนเดี๋ยวกูไปหาเตวิทยังไม่มีเสียงที่จะตอบออกมามีแต่เสียงกลั้นสะอื้นอย่างเจ็บปวด มึงอยู่ห้องสมุดอักษรใช่ปะมึงรอกูอยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวกูไป เมื่อนิกไปถึงก็เห็นเพื่อนนั่งเหม่ออยู่ในรถบนใบหน้าเต็มไปด้วยคราบน้ำตา ไอ้เตมึงเป็นอะไร ไอ้นิกไอ้ปอมันถามกูว่าถ้าน้องหายไปตลอดกาลกูจะทำยังไงเตวิทเอ่ยออกมาอย่างยากลำบาก น้องไหนมึงอย่าบอกนะว่าน้องทัชไอ้เชี่ยคนทั้งคนจะหายไปไหนวะพวกมึงก็อยู่ด้วยกันไม่ใช่เหรอ ไม่มีแล้วกูไม่มีน้องอยู่ข้างๆแล้วเป็นกูเองที่บอกถอนมั่น ไอ้เชี่ยเตมึงรักน้องมาตั้งแต่ยังไม่ได้คุยกันแต่ตอนนี้มึงถอนมั่นเขาแล้วมานั่งร้องไห้เหมือนหมานี่นะ กูไม่เห็นหน้าน้องมา2 วันแล้วมึงแทนที่กูจะชินแต่แม่งโคตรคิดถึงเลยว่าพอไอ้ปอมันถามกูกูก็เหมือนใจจะขาด คิดถึงมึงก็ไปหาน้องมันก็รักมึงไปคุยกันดีๆ พวกกูไม่ได้ทะเลาะกันกูแค่อยากให้อิสระกับเขากูไม่อยากแสดงอาการงี่เง่าแล้วเผลอทำร้ายกัน แล้วต่างกันตรงไหนว่าการที่มึงถอนมั่นก็ใช่ว่ามึงไม่ทำร้ายเขา กูจะทำยังไงดีวะไอ้นิกอันนี้กูไม่รู้ว่าตั้งแต่กูรู้จักมึงกูก็เห็นว่าน้องมันเป็นส่วนหนึ่งของมึงกูว่ามึงต้องทบทวนตัวเองดูว่าอยู่ได้ไหมถ้าไม่มีน้องเอ่ยจบก็เปิดประตูลงจากรถเดินอ้อมไปฝั่งคนขับมึงลงมาเดี๋ยวกูขับไปส่งแม่งกูกะจะติดรถไปหน้ามอ แต่กูว่าไปส่งมึงที่บ้านเลยดีกว่าเตวิทลงจากรถแล้วไปนั่งข้างคนขับแทนมองเห็นลิ้นชักใต้คอนโซลก็เปิดออกดูมียางรัดผมกับที่ครอบหูฟังอยู่ในนั้นก็คิดถึงวันที่เขามารับทัชชาที่ห้องสมุดตอนนั้นเจ้าดื้อใส่ที่ครอบอันนี้ไว้เพราะไม่อยากฟังเขาบ่น มึงดูดิไอ้นิกกูเห็นอะไรก็คิดถึงกูนี่มันคงบ้าไปแล้วจริงๆเตวิทยิ้มทั้งที่ในตาคลอไปด้วยน้ำใส จบตอนอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะจะได้ไม่พลาดตอนต่อไปและยังสามารถติดตามอ่านนิยายแบบเต็มๆของหมูเฉื่อยได้ที่รีดอะไร